此书不堪，刻不满相思过往。
แค่ตื่นเต้นนิดหน่อย ข้าก็แค่กลัว
ไม่เป็นไรนะ
ท่านโห ขอเตือนท่านสักคำ อย่าตื่นเต้น
เฮ้ย
ทำไปขนาดนี้ ผู้หญิงจะมาจริงๆเหรอ
นางต้องมาอยู่แล้ว
นิ่งอุ้ยเซียน
นี่
นิ่งอุ้ยเซียน
พิธีมงคล
เจ้า ไม่ชอบเหรอ ร้องไห้ใหญ่เลย เป็นอะไรไป
ข้าไม่รู้ ข้าไม่รู้ ข้าก็แค่ ข้าก็แค่ ข้าก็แค่ตื่นเต้นนิดหน่อย ข้าก็แค่กลัว
ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องตื่นเต้น ต่อไปมีข้าอยู่ทั้งคน ไม่มีอะไรให้เจ้าต้องกลัวเลย ไม่เป็นไรนะ
ท่านเป็นคนเตรียมการพวกนี้เหรอ
อ๋อ ข้า เฮ้ย ข้าคิดว่าข้าจะเตรียมการเอาไว้ก่อน รอเจ้ามาถึงพวกเราจะได้แต่งงานกันเลย ไม่ต้องกลัวนะ ข้าจะรื้อทิ้งเอง
ท่านบื้อเหรอ
อ้าว ข้า
ใครว่าข้าไม่ชอบล่ะ ท่านซื้อดอกไม้เองเหรอ
ใช่
ท่านเป็นคนเลือกเองเหรอ
ใช่
สวยไหม
สวยสิ
นี่คืออะไร
อ๋อเดี๋ยวเจ้าต้องเอามันผูกรอบขอบเสื้อตอนสวมชุดพิธีน่ะ เออ
ฮะ เสียแล้ว
เป็นไปไม่ได้นะข้าตรวจดูทั้งหมดแล้วเสียตรงไหนอะ
ก่อนจะเข้าพิธีแต่งงานผู้หญิงเราห้ามพบหน้าสามี
ข้า อ๋อจริงด้วยเอองั้นข้าไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน
เออ
ท่านรอข้าก่อน ข้าบอกให้ท่านรอข้าก่อนท่านได้ยินหรือเปล่า
เออ
เฮ้
เฮ้ยคืนนี้ได้หุงข้าวแล้ว